นะ ในสิ่งที่ดับทุกข์เครื่องมือดับทุกข์ ทำให้แจ้งพรหมจรรย์นี้ทำให้แจ้งนิพพานเนี้ย มันค่อยจะเป็นมงคล ไม่ได้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาลไม่มีใครมาบนบันดาลให้มึงได้หรอก จริงไหม ฮะ อันนี้อะไรก็ไม่รู้ เอาบาทเปล่าไปตั้งไว้108 บาท ใส่เงินกันเอาบาทเอาใส่เงินนั่นนะใส่บาท ไม่ได้เอาจิตเอาใจใส่บาทเลยไม่ได้เอาศรัทธาใส่บาทเลย พระเป็นๆไปอุ้มบาตรเนี่ยไม่ใส่นะไม่ใส่บาตรที่เขาทำหุ่นเณรหุ่นพระอุ้มอยู่เงี้ย มันจะไปโทษพระก็ไม่ได้มันทำไมหลอกง่ายขนาดนั้นนะชาวพุทธเรา ฮะ ปัญญาอ่อนมากๆ ปัญญาอ่อนเนี่ยไม่ใช่ไปด่านะเรียกว่าปัญญาไม่มากปัญญาไม่เจริญเนาะปัญญาไม่มีแรงไม่เข้มแข็งเรียกว่าปัญญาอ่อน นะ ทำไมไปหลอกง่ายขนาดนั้นไปใส่บาตรเอาบาตรวางไว้โอ้แลกเงินด้วยนะใส่แป้ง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 อยู่ทั้งวัน จริงไหม ทำไมไม่เอาจิตเอาใจล่ะ ใส่ลงในบาตรใส่ลงในศรัทธาในพระธรรมพระวินัยในคำสอน ฮะ เพราะความกันไม่ศึกษามีแต่ความเชื่อ มีแต่ศรัทธา ฮะ เอาไปเอามามีหมอดูด้วยมีหมอสารพัดอยู่ในวัดนั้นเป็น ศาสนาผีศาสนาของคนโง่นะศาสนาของศาสนาพุทธเป็นศาสนาแห่งปัญญานะ จริงไหม วัวหายล้อมคอก จริงไหมเนี่ยเขาเรียกโบราณบอกวัวหายล้อมคอกพอมีเรื่องทีหนึ่งก็เอ๊ะแล้วก็ขึ้นมา จริงไหม ไม่ต้องไปตรวจสอบใครหรอก ศาสนาพุทธเนี่ยพระพุทธเจ้าให้ตรวจสอบตัวเองให้บริสุทธิ์ โดยนำเอาศีลเอาธรรมมาตรวจสอบ ไอ้พวกกิเลสมาตรวจสอบกิเลสเนี่ยมันก็มั่วกันอยู่อย่างนั้นแหละ ฮะ จริงไหม เอาสวไปตรวจสอบสสเอา องค์กรอิสระมาตรวจสอบสวนั่นนะ ฮะจริงไหม ก็สวเป็นคนตั้งองค์กรอิสระ <laughs> ตั้งกันเองตรวจสอบกันเองอยู่อย่างเงี้ยนะ มันก็แค่ละครฉากหนึ่ง ทุกคนก็มีกิเลสเต็มหัวใจอยู่ มันก็มีแต่ปัญหาทางนั้นแหละ จริงไหม พระเจ้าพระสงฆ์เรานักบวชเราต้องใหญ่ด้วยศีลด้วยธรรมะ นะ ด้วยการปฏิบัติเท่านั้น ส่วนคนจะนับถือคนจะเชื่อไม่เชื่อมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่เราต้องบำเพ็ญต้องทำความเพียรต้องนำเอาธรรมะมาลงมือทำ นะให้แจ้ง แห่งทุกข์ให้แจ้งของเหตุแห่งทุกข์เท่านั้น นะนักบวชเราต้องกีรังเกียจนะ ขยะกระแสแยงนะ แห่งลาภสักการะเรื่องทรัพย์ของโลกเนี่ย ฮะ ถ้ากิเลสยังเต็มหัวใจมึงจะตรวจสอบยังไงได้มันไม่เคยตรวจสอบตัวเองเลย สกปรกโสมมเนี่ย เห็นไหม มันไม่จบไม่สิ้นหรอกเรื่องของโลกของกิเลสนั่นนะเดี๋ยวก็มีปัญหาอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆหมักหมมทับถมฮะ จริงไหม มันต้องชำระจากภายในจิตใจเราเองเนาะ นะ ความวิ บริสุทธิ์ทุติแห่งศีลน่ะ จริงไหมแห่งธรรมะแห่งการปฏิบัติ เนาะ เท่านั้น นะ ไม่ต้องไปเรียกร้องศรัทธา หลวงตาถึงไม่มีตู้บริจาค ไม่มีอยากทำก็ทำไม่อยากทำก็ช่าง มันต้องเกิดจากศรัทธาเกิดจากใจจริงไหมมันถึงบริสุทธิ์ ใช่ไหม ไม่มีก็อยู่อย่างเงี้ยเมื่อเช้านี้พระก็ถามตอนตีสี่ ถ้าไม่มีหลวงตาแล้วจะอยู่ยังไงอยู่ยังไงก็เรื่องของมึงสิ เกี่ยวอะไรกับกูจริงไหม นี่มึงยังจะหวังมาพึ่งใครอีกจริงไหม ฮะ เมื่อเช้าก็ตื่นมา ตีหนึ่ง ตีสองกว่าๆก็คานออกมา สนทนาธรรมกับหมู่คณะ ตอนตีสี่เนาะทุกเช้าตีสี่เนาะ ช่วงนี้หลวงตาก็จะมา ไลฟ์สดหรือ มาสนทนาธรรมให้กำลังใจพระเจ้าพระสงฆ์ เรียกว่า หมู่คณะ นะ ซึ่งตี 2เนี่ยพวกเราก็มารวมกันที่ศาลาเต็มแล้ว ตี 3เนาะตี 2ตี 3เริ่มมาวางบาตร หลวงตาก็ถือโอกาสได้พบปะ ได้สนทนาได้พูดคุย ตอบปัญหา ต่างๆของการภาวนา เนาะ บางคนก็ถามว่า แค่ดูลมหายใจอยู่กับลมหายใจแค่นี้เข้าถึงความเป็นอริยะได้ไหม หลวงตาตอบโดยไม่ลังเลเลย เข้าถึงได้ 1,000,000% เลย แค่อาศัยสติอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออก จนสติกับลมเป็นอันเดียวกันเรียกว่า รวมกัน คนเราจะ ไม่ค่อยเข้าใจเรื่องลมหายใจอัศจรรย์ลมหายใจ ลมหายใจเนี่ย เนาะ ถ้าเราดูจริงๆเนี่ยมันจะมีกำลัง นะ มีกำลังมากๆนะ ทำให้เรารู้สึก นะ เป็นสภาวะ มีปฏิกิริยาต่อร่างกายเป็นส่วนมาก มา เหมือนมีบางคนบอกว่า ตะขาบกัด แมงป่องต่อยทำไมไม่รู้สึกเจ็บ นี่ก็มีนะ ถ้าดูลมเขาบอกมากเนี่ยกำลังของลมของสมถะของวิปัสสนา หรือกำลังของศีลสมาธิปัญญาจะแทรกไปสู่ทุกอณูของร่างกายเรา ทำให้ เวทนาน้อยลง เวทนาน้อยลง บางทีเราเป็นคนแพ้ตะขาบ อย่างหลวงตาเนี่ยตะขาบกัด โอ้ยร้องไห้อยู่คืนหนึ่งวันหนึ่งเลย นะ แต่พอเรามาฝึกอานาปานสติเนี่ยสมัยหลวงตาเมื่อ11 ปีก่อนอยู่ในป่า คือ กุฏิหลวงตาจะเป็นกุฏิมุงหญ้าและเอาผ้าจีวรขาดเก่าๆอ่ะ มาเป็นข้างฝา และมันอยู่ในป่า และเวลาน้ำมาน้ำป่าไหลหลากมันน้ำท่วมตะขาบก็เลยขึ้นไปแค่ทั้งแมงป่องทั้งตะขาบทั้งงู และเราหลวงตาเนี่ยนอน มันเลยเข้าสบง ตะขาบ เข้าไปในสบง มันก็นึกว่ามันจะไปหาที่ซุก มันนึกว่าหญ้าแฝกมั้ง ประมาณนี้ หลวงตาก็เห็นอะไรว่าไต่ยุบยิบยุบยิบอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเอามือไปคำดูมันเลยกัด กัดก็ปัดมันยิ่งกัดหลายที่อ่ะกว่ามันจะออกจากสบงนะ <laughs> กัดไปหลายรูเลย แต่ดีนะเดชะบุญที่มันกัดพลาดไข่ไป มันกัดแถวขาแถวเนี้ยแถวเนี้ย จริง เชื่อไหมว่า ความอัศจรรย์คือไม่รู้สึกเจ็บไม่รู้สึกปวดเลย นะ คิดดูว่าตะขาบเข้าสบงอ่ะกว่าจะออกมาได้มันจะกัดขนาดไหน นะ นี่เพราะเราฝึกอานาปามันจะเหมือนกับ ความรู้สึกอ่ะเหมือนกับ กระแสแห่งกำลังที่มันแทรกอยู่ทุกอนู หลวงตาเคยอุปมาให้ฟังว่า ในร่างกายเราเนี่ย มีพลังงานอยู่3อย่าง นะ3อย่างยกตัวอย่าง3อย่างคือ โลภโกรธหลงเนี่ยที่เราเรียกกันง่ายๆราคะโทสะโลภะเนี่ย3อย่าง และเราก็จะเจริญศีลสมาธิปัญญาเนี่ย3อย่างเลยขึ้นมา ทำขึ้นมาเจริญขึ้นมา เมื่อกำลัง ของศีลสมาธิปัญญามีกำลังมากเท่าไหร่มันก็จะไปกำจัด เพราะมันเป็นข้าศึกต่อกัน มันก็จะไปกำจัดขับไล่ ลดให้ลดน้อยน้อยกำลังลดลงลดลงลดลงเบาบางลง ยิ่งสติเรื่องศีลสมาธิปัญญาเนี่ยมีกำลังมากเท่าไหร่ กำลัง3อย่างที่อยู่มาก่อนเนี่ยก็จะลดน้อยลง เบาบางลงจน ถ้าเจริญเต็มที่เรียกว่าเป็นมหาสติ คือกำลังเต็มที่มันก็จะแทรกทุกอนูเหมือนกันมายึดครองแทน พลังของศีลสมาธิปัญญาเป็นพลังงานที่บริสุทธิ์ มันไม่เหมือนเรื่องราคะโทสะโมหะเห็นไหม มันก็จะกำจัดพวกนี้ออกไปหมด คือลบล้างรีเซ็ตใหม่หมดเลย มันก็จะเหลือแต่ พลังงานเรียกว่า พลังบริสุทธิ์เรียกว่าศีลสมาธิปัญญาหรือเรียกว่าพุทธะนั่นเอง จะมีคำหนึ่งถามว่า คนไหนเห็นธรรมคนนั้นเห็นเราตถาคต ที่จริงตถาคตเนี่ยไม่ได้จากเราไปไหนเลยถ้าเราเข้าไปถึงตรงนี้ เพราะตัวพุทธะเองก็คือตัวสตินี่เองตัวปัญญานี่เองคือตัวศีลสมาธิปัญญาคือตัวรู้นี่เองจะกลายเป็นพุทธะตื่นรู้ขึ้นมา เห็นไหมเพราะฉะนั้นพุทธะถึงมีอยู่ทุกที่อยู่กับทุกคน แต่เราไม่ทำขึ้นแค่นั้นแหละเราทำให้มากเจริญให้มากเราไม่ต้องไปคำนึงถึงว่าอะไรแค่นั้นแหละแค่เรามีสติอยู่ในลมเข้าไปคือจะทำให้มากเจริญให้มาก มันจะไปทำปฏิกิริยาทำลายกันเอง เข้าใจไหมความหมาย แต่ที่นี้เราไปนั่งคิดเอา ไปนั่งคิดเอา ทำไมพระเจ้าประสงค์ถึงได้พลาด สมมติสงฆ์หรือครูบาอาจารย์ถึงได้พลาดกับเรื่องกิเลสตัณหาราคะซึ่งมีข่าวเพราะท่านไม่ได้ฝึกพวกนี้ ท่านไม่มีเบรกไม่มีพวกนี้ท่านก็ยังเป็นปุถุชนธรรมดาอยู่ จริงไหม ไฟยังเหลืออยู่เชื้อไฟยังเหลืออยู่เมื่อไหร่เขาเอาฟืนแหย่เข้าไปเอาน้ำมันสาดเข้าไปไฟนั้นก็ลุกโชนขึ้นมาคือไฟตัณหาราคะ ไม่ว่าจะบวชนานขนาดไหนยศไหนขนาดไหนถ้ากิเลสอยู่เนี่ย มันก็จะทำลาย ล้างได้เยอะจริงไหมยิ่งมาโดนกระตุ้นใช่ไหมด้วยเสียงด้วยรูปคุณพ่อ อย่างเงี้ย กระทวงหนูเลยนะเนี่ยเสียงเลยโอ้โหกระเสายาว อย่างเงี้ย จริงไหม มันก็จะกระตุ้น ไฟ ของอารมณ์ขึ้นมา คือกิเลสตัณหานั่นเอง ซึ่งพวกนี้จะคิดว่ามันมีอยู่กับทุกคนถ้านิ่งนอนใจไม่ได้ถ้ายังเหลือพวกนี้อยู่ มันสามารถเกิดขึ้นได้หมดไม่ว่าพระว่าชีไม่ว่าใครก็ตามเรียกว่ากิเลสยังมีอยู่เชื้อยังมีอยู่ สามารถจะลุกโชนขึ้นมาได้ เข้าใจไหม จะไปอ่านตำราจะไปฟังเอามา ไปฟังเทศฟังธรรมไปอ่านตำราขนาดไหน ถ้าไม่ยอมลงปฏิบัติเจริญพวกนี้ขึ้นมา มันก็เหมือนกับเราอ่านฉลากยาแต่ไม่กินยา เข้าใจไหม มันไม่มีทางรักษาหายได้ เข้าใจไหม เพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมคือเจริญสามสิ่งนี้ขึ้นศีลสมาธิปัญญาแค่นี้ และทุกอย่างมันจะ รีรันเข้าไป reset ตัวของมันเองได้ นะ นั่นแหละเรียกว่าปฏิบัติ เข้าใจไหม เมื่อเขาถึงตัวนี้แล้วมันจะเห็นแล้วมันไม่มีผิดมีถูกไม่มีดีมีชั่วหรอกมันเป็นสภาวะธรรมเป็นเรื่องของมีอยู่แล้ว เข้าใจไหม มนุษย์คนหนึ่งคู่หนึ่งก็เปรียบเหมือนธรรมชาติที่เกิดมาสู่โลกแต่ละภพแต่ละชาติแต่ละเวลาแค่นั้น หาได้มีสาระอะไรไหม แต่ด้วยความหลงด้วยอุปาทานนะด้วยอวิชชา เห็นไหม ถ้าเข้าไปถึงตัวนี้แล้ว มันก็จะไม่มีเพศมีอะไรเลย มันก็จะทำลายวงจรเหลือแต่สุญญตานั่นเอง เข้าใจไหม หรือเรียกว่าเป็นอนัตตา คำว่าสุญญตาอนัตตาคือมันไม่มี ทีนี้เราก็จะเข้าใจเรื่องที่พระพุทธเจ้าค้นพบคือธรรมมันมีอยู่แล้วอยู่กับทุกคนอยู่แล้ว เข้าใจไหม กิเลสมันก็มีอยู่แล้วมันจะเสื่อมตรงไหนมันจะ ฮะมันจะล้าสมัยตรงไหน ฮะตราบใดยังมีคนอยู่มันจะไป <laughs> ศีลธรรมมันก็มีอยู่ แต่คนผู้นั้นมันโง่มันเสื่อมไปเองอะนะมันไม่เอาอ่ะมันจะเอากิเลสตัณหาเรื่องของมันแหละจริงไหม มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับใครจะไปแก้ไขใครได้ ใครจะไปดลบันดาลใครจะไป มันไม่ใช่ขัดขี้ใครนะจะเอาแปรงไปถูให้กันได้ อันนี้มันพูดถึงเรื่องศีลเรื่องธรรมเรื่องของจิตของใจ เพราะฉะนั้นเราแค่เจริญให้มากทำให้มาก ฮะ ถ้าฝึกไปอานาปานสติมันจะเกิดปฏิกิริยารู้ไหมสมองเส้นประสาท มันจะทำให้ตึงๆชาๆเข้าใจไหม ตึงๆชาๆเนี่ย และตรงหน้าอกจะรู้สึกแน่นๆ บางคนร้อนร้อนบางคนเย็น บางคนร้อนเย็นสลับกัน คือมันจะทำปฏิกิริยาต่อกันนั่นแหละ นี่ร่างกายเนี่ยธาตุนี้คือสนามรบ ของกำลังสองอย่างนี้ มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเราไม่เคยเป็นมาก่อนทำไม่เคยได้ยินได้ฟังก็คือเราไม่เคยเป็นมาก่อนนั่นเอง รู้ไหมวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ทำไมมีพระเจ้าพระสงฆ์มาเยอะ มีแม่ชีมาเยอะ เขาไม่ได้เชื่อหลวงตาเป็นส่วนหนึ่งนะเขาเชื่อสิ่งที่เขาปฏิบัติแล้วเขาเป็นอย่างนี้ สมัยหลวงตาบวชใหม่ๆฝึกใหม่ๆเนี่ย พูดตรงๆ ไปกราบหาครูบาอาจารย์เพื่อจะแก้สภาวะผมเป็นอะไรครับ ทำไมผมเป็นอย่างนี้ช่วยผมด้วยแก้ไขผมด้วยไม่มีครูบาอาจารย์ ไปรู้สิ่งพวกนี้เลย มีแต่บอกว่าเราปฏิบัติผิดต้องเลิกมันเลิกยังไงมันเลิกไม่ได้มันดันเข้าไปเรื่อยๆอ่ะ เข้าใจไหม ถึงขั้นโยมแม่กับญาติเนี่ยต้องส่งเข้าโรงพยาบาลไปหาหมอไปสแกนทุกอย่าง ก็ไม่มีอะไร แต่ทำไมมันมีแต่เวทนามีแต่ทุกข์ สติกับลมมันก็แนบกันเราไม่ได้ทำแล้วมันทำเองทีเนี้ยเอาละ หัวตึงเป๊ะความคิดนี่ไม่มีเลยคิดอะไรก็ไม่ได้ เห็นไหม หนักเข้าหนักเข้านอนไม่หลับ นอนไม่หลับเป็นเดือนๆนะจนต้องบอกอาจารย์ไปซื้อยาสลบมาโปะให้ผมหน่อยผมอยากพักสัก 10-20 นาที หลวงตาเนี่ย แต่ทีนี้ไปหาครูบาอาจารย์องค์ไหนท่านก็ไม่มีความรู้เรื่องนี้ เราจนมุม นะ เลิกทำแล้วมันไม่ได้ทำแต่มันเป็นเองแล้วทีนี้มันดูลมบึ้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 มอยู่ทั้งวันทั้งคืนอยู่อย่างเงี้ย อ้าว นี่ เราก็เลยต้องจัดการตัวเองอ้าวพึ่งใครไม่ได้ อ้าว ตอนนั้นอยากตายมากกว่าอยู่คือโอเวทนาคือทุกข์หนักมาก เหมือนทุกข์ในจักรวาลในโลกนี้มันรวมที่เราไม่รู้มันทุกข์อะไร ฮะ ฝนตกเนี่ย ฝนตกพรำๆลิ้นเนี่ยทั้งคืนเนี่ยเดินจงกรมจนแจ้งเพราะมันนั่งไม่ได้นอนไม่ได้ ฮะเห็นไหม จนในที่สุดเนี่ยพังลง ดับลง เห็นไหม ทุกข์มากๆพังลงดับลง อ๋อเราถึงได้รู้ว่าอานาปานสติหลวงตาก็เลยต้องกลับเข้าไปสู่ป่าอีก3 ปี 4 ปี 5 ปีเพื่อจะเรียนรู้เพื่อจะตรวจสอบตัวเองให้ละเอียดละออก่อน ตรวจสอบยังไงอ้าว มันจริงไหมมันหมดจริงไหม จริงไหม ทำไมต้องเข้าไปอยู่ป่าอีก5 ปีก็ไปตรวจสอบว่าเอ้ยมันดับจริงไหม ตัณหาราคะมันกำเริบอีกไหม มันมีปฏิกิริยาต่อเราไหม เห็นไหม ปีหนึ่งเดือนหนึ่ง2 ปี2 เดือน3 เดือนอ้าว จน5 ปีปีที่6เราก็ค่อยมาพูดเรื่องนี้ให้ฟังคือเราว่า มันไม่มีทางฟื้นแล้วเนาะ มันไม่กำเริบแล้ว เราหายจากโลกนี้แล้ว เห็นไหม เราค่อย ออกมาพูดเรื่องชีวิตเราให้ฟัง สภาวะที่เราปฏิบัติมาโดยเรานำเอาอานาปานสติมาฝึกเห็นไหม เพราะฉะนั้น หลวงตาพระสิ้นคิดถึงไม่พูดถึงเรื่องของคนอื่น เรื่องธรรมะถึงเล่าแต่เรื่องของตัวเอง เพราะหลวงตาว่า ถ้าไปพูดถึงเรื่องคนอื่นเนี่ยเราไม่ได้รู้จักเขาหรอก มันไม่ใช่รู้แจ้งเนาะถ้ารู้เล่าเรื่องตัวเองตัวเองเป็นยังไงเนี่ยเรารู้ดีจริงไหม เรียกว่าปัจจตังก็แล้วกัน จริงไหม หลวงตาชอบประจานความไม่ดีของตัวเองเพื่อเป็นบรรทัดฐานว่าเราไม่ดีเราก็แก้ไขตัวเองใช่จริงไหมเราพัฒนาตัวเองขึ้นมาได้เห็นไหม หลวงตาเคยพูดตลอดว่า คนดีไม่ใช่แม่คนที่ไม่เคยทำผิดมาก่อนนะจริงไหม ทุกคนเคยผิดมาหมดพลาดมาหมด จริงไหมครูบาอาจารย์ทุกองค์เคยหลงมาก่อนหมด ก่อนจะรู้นี่ก็ต้องหลงมาก่อนก่อนจะตรัสรู้ก็หลงมาก่อนจริงไหมเพราะฉะนั้นเต็มที่ทำให้เต็มที่ดูเราก็จะได้รับผลสิ่งพวกนั้นเอง ไม่มีสายถ้าเรายังมีลมหายใจอยู่ เราไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องเงินเรื่องตู้บริจาคเรื่องบ้าบอคอแตกเราพูดถึงเรื่องธรรมะเรื่องการปฏิบัติเพื่อจะดันมาใครจะมีเงินร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านช่างเขาเถอะอันนั้นสมบัติของโลกใครก็มีได้จริงไหม อยู่อเมริกาอยู่ทั่วโลกเขา โอ้โหสรรเสริญกันว่ามีเงินเป็นอันดับหนึ่งของโลกของอะไรกับเรื่องของเขามันก็ตายอยู่ดีจะไปสนใจให้มันโง่ต่อไปเห็นไหม เราจะไม่โง่งมงายต่อ เราจะนำเอาศีลเอาธรรมะเนี่ยมาปฏิบัติให้เข้าถึงนะ ให้มันสิ้นไปซะนี่เบื่อได้ นะ นี่เห็นไหม เพราะฉะนั้นขอให้ตั้งอกตั้งใจพึ่งธรรมะพึ่งคำสอนนะ อย่ามาหวังพึ่งคนนั้นคนนี้ พึ่งพระพุทธเจ้านี่แหละ พึ่งอานาปานสตินี่แหละนะ นะ ใครจะเป็นยังไงเขาจะหัวสวเขาจะสสจะกลายเป็นงูเห่านี่อัศจรรย์มากตอนนี้เห็นไหม ขนาดยังไม่ตายยังกลายเป็นงูเห่าไปได้จริงไหมก็เรื่องของมัน กูว่างูเห่ายังดีกว่าพวกมันนะ <laughs> ยังผัดเผ็ดกินได้นะ <laughs> เสียสถาบันงูเห่าหมดนะ จริงไหม นะ นี่เห็นไหมบางคนก็ หลงว่าตัวเองเจ๋งเห็นไหม เหมือนผัวเมียคู่หนึ่งเห็นไหม หลวงตาเคยเล่าหลายครั้งแล้ว มีลูกชายคนหนึ่ง แต่ลูกชายก็เลยไปชอบสาวข้างบ้าน ก็เลยไปบอกพ่อไปสู่ขอให้ พ่อบอกไม่ได้มึงอย่าไปบอกใครนะน้องมึงคนละแม่เห็นไหม ลูกชายก็ ไปจีบอีกคนหนึ่งข้างบ้านนั่นแหละ ก็ไปบอกพ่อเนี่ยงั้นคนนี้เฮ้ยอันนี้ก็ไม่ได้เนี่ย น้องมึงเหมือนกับคนละพ่อแม่ <laughs> ลูกชายก็เลยเสียใจก็เลยไปฟ้องแม่ ฮะ แม่ บอกพ่อไปขอทีไรก็บอกว่าแต่น้องมึงจีบได้ทั้งทุกคนนั่นแหละเพราะว่ามึงไม่ใช่ลูกพ่อว่ากันเห็นไหม <laughs> เขาแม่รู้ดีที่สุด <laughs> เห็นไหม นะนี่ชาวนากับงูเห่าหลวงตาเคยพูดแล้วนะ เนี่ยมึงอย่าไปให้มันเสียงูเห่านะ เนี่ยพูดให้ฟังแล้วชาวนาเรื่องนิทานเนี่ยจะมาว่า ชาวนากับงูเห่า ฮะ มีชาวนาคนหนึ่งไปได้เห็นไหมงูเห่าบาดเจ็บมาเอามา